สวัสดีค่ะคุณสุขขวัญที่เห็นเมื่อกี้เป็นการไปเล่านะคะ

อยากจะขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆทุกทุกช่องนะคะขอกำลังใจด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อาจจะไม่มีอะไรถ่ายไม่มีอะไรลงนานๆจะลงสักทีหนึ่งครั้งนึ่งแต่ก็อยากลงสิ่งที่มีสาระนะคะโอ้อ

在自己讲，我不，自己听，我在自己这，自己听，自这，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 

กระดาษซึ่งถือว่าเป็นเงินของบรรพบุรุษค่ะของครูบาอาจารย์เพื่อที่จะเอาไปซื้อของใช้ไปใช้จ่ายในอีกุทบหนึ่งของครูบาอาจารย์ของบรรพบุรุษนะคะ

คลิปนี้แปดนาทีกว่าแล้วนะขอขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสา,สายน้ำชาแนเลด้วยนะคะ